เช้านี้พามาดูโรตีที่ทำไว้นะครับ อันนี้ ทั้งหมด 29 ก้อนนะกล่องนี้นะครับผม กล่องนี้ 29 กล่องนี้เท่าไหร่ กล่องนี้ก็ 9 ก็จะเป็นเท่าไหร่ 38 ก้อนนะฮะวันนี้ทำไม่เยอะนะฮะ 38 ก้อนนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อันนี้ก็จะเป็น เนยนะฮะพระเอกของเรานะ ใส่โรตีแล้วก็มีไข่ เย้มีอะไรอีกที่ขายนะขายก็จะมี อีกอันก็จะเป็นข้าวหมากนะฮะข้าวหมาก มีใบกำกับด้วยบอกอะไรเอ่ย วันที่ 22 ถึง 24 ก็หมายถึงวันนี้เนาะ อ๋อเวลาที่เขาจะเป็นเนาะข้าวหมากจะเป็นเวลา 17:50 น.เนื่องจากว่าข้าวหมากขายดีนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ทำไม่ทันขาย <laughs> ก็เลยต้องใส่ไปด้วยนะ ส่วนกระติกนี้ก็จะเป็น น้ำแข็ง นะครับน้ำแข็งใส่ขวด แช่ช่องฟรีซนะฮะน้ำใส่ขวดแช่ช่องฟรีซให้เป็นน้ำแข็งเพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะไว้ใส่เข้าโรตีนะฮะ ใส่โรตีเพราะว่าโรตีถ้าไม่แช่เนี่ย มันจะเหลวตีแล้วจะขาดง่ายนะครับผมแต่ถ้าแช่แล้วมันแข็งก็จะตีลำบากต้องรักษาอุณหภูมิเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้าวหมากเนื่องจากว่ามันยังไม่เป็นเท่าที่ควรเราก็เลยยังไม่ได้แช่นะฮะเอาน้ำแข็งมาแช่ อันนี้ก็คือ ส่วนที่ทำขายในแต่ละวันนะครับผมทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกล็อตหนึ่งนะฮะที่ทำล็อตนี้ก็จะเป็นวันไหนเอ่ยวัน ไหนใบกำกับเราอ๋อจะเป็นวันพรุ่งนี้เวลา 17 นาฬิกานะฮะล็อตนี้ ข้าวหมากข้าว2 กิโลนะฮะทำข้าวหมากได้30 ถ้วยนะฮะ มาดูข้างหลังอันนี้ <laughs> สภาพ ครัวนะสภาพครัว จะไปดูข้างหลังบ้านนะไปดูข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านผมปลูกอะไรไว้บ้างเอ่ยจะมี ข้างหลังบ้านก็จะมีโอ้โห ปลูก มีปลูกก็ อันนี้ปลูกอะไร อ๋อ มะละกอ อันนี้ดอกอัญชันฮะ อันนี้ก็มะละกอนี่อัญชันฮะให้ผลผลิตแล้วนะครับเป็นดอกแล้วนะครับผม นี่ไงดอกสวยเลยนะ อัญชันปลูกไว้ริมรั้วแล้วก็มีข่าด้วยนะฮะข่า นี่ต้นใหญ่เลยนะอัญชัน ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะฮะ นี่ดอกอัญชันใหญ่มาก แล้วก็มีอันนี้ข่าเราอีกนะครับผม อันนี้ก็คือปลูกไว้ข้างบ้านนะฮะข้างบ้านเนี่ยฮะ บรรยากาศข้างบ้านนะครับผม บ้านหลังบ้านเริ่มอยู่กันสองคนนะฮะเพิ่งมาซื้อได้2 ปีที่แล้วนะฮะซื้อต่อเจ้าของบ้านเดิมนะเจ้าของบ้านเดิมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ขายให้ในราคา เหมือนได้ของฟรีเนาะ400,000 บาทเอง อันนี้ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม มีมะม่วง ช่วงนี้มะม่วงเยอะฮะสุกด้วยนะฮะ วันนี้หล่นไหมมีหล่นไหม เมื่อเช้าก็มาเก็บเยอะเลยนะ โอ้มีหล่นด้วยลูกหนึ่ง เย่ได้กินอีกแล้ว ว้าว ลูกใหญ่ก็เริ่มเลยสวยเลยลูกนี้ หล่นแล้วมีหล่นอีกไหมเอ่ย มะม่วง มะพร้าวน้ำหอมมะม่วง ว้าวสุดยอดเลยครับผม